สิ้นเดือนนี้แล้วนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือวันที่ ยี่สิบ บ่ายสองเวลาไทยนะครับ เราก็จะได้เข้าร่วมนะครับ Closed Beta หรือว่า Playtest ของเกม Chrono Odyssey นะครับ เกม เอ็ม เอ็ม โอ ที่เรารอคอยหรือว่าหลายๆ คนรอคอยกันแล้วนะครับ โดย Closed Beta นะครับ หรือว่า Playtest นะครับ จะเปิดให้เพื่อนๆนะครับ ได้ลองเข้าไป test กัน สาม วันด้วยกันนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เวลาบ่ายสอง อันนี้คือเวลาไทยนะครับ ถ้าเป็น พี ดี ที ก็คือเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนเลยนั่นเองนะครับ ซึ่ง Server Region นะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับสำหรับเกม เอ็ม เอ็ม โอ ฝั่งเอเชียหรือของทางเกาหลีนะครับ ที่เราจะเล่นได้โดยที่ไม่ต้องมุดแล้วนะครับ ก็คือจะมี สาม เซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นของฝั่งอเมริกา ฝั่งยุโรป แล้วก็ฝั่งเอเชียนั่นเองนะครับ ในที่สุดนะครับ ในที่สุดสักทีนะครับเกม เอ็ม เอ็ม โอ ของเกาหลีที่ไม่ต้องให้เรามุดไปเล่นหรือว่าแบบไม่ได้กีดกันฝั่งเอเชียนั่นเองนะครับ อ่ะ โอเค เรามาพูดเกี่ยวกับรายละเอียดกันดีกว่านะครับสำหรับ Chrono Odyssey นะครับ ก็ได้ประกาศนะครับรายละเอียดนะครับเล็กๆ น้อยๆนะครับใน Summer Game Fest นะครับที่ผ่านมาก็คือเมื่อคืนนั่นเองนะครับ แล้วก็นัดจะเอาข้อมูลที่ทาง Kanon นะครับ เดี๋ยวนัดจะแปะลิงก์ใน description นะครับให้เพื่อนๆเข้าไปอ่านกันนะครับว่าเป็นยังไง ก็คือเป็นการสรุปคร่าวๆแล้วกันว่า Chrono Odyssey เนี่ยจะไม่มี Pay to Win นะครับ คาดการณ์ว่าจะไม่มี Pay to Win นะครับ อันนี้ทางของ Developer เขาบอกมาเลยเนาะ ก็ Kanon เขาเป็นคนถามนะครับ โดยระบบ Monetization ในเบื้องต้นนะครับ ทางทีมงานนะครับ หรือว่าทาง Dev นะครับ เขาได้บอกว่าเขาจะโฟกัสไปที่ทางโซเชียลหรือว่าทาง cosmetic เป็นหลักก็คือเป็น cosmetic ของผู้เล่น cosmetic ของสัตว์เลี้ยง แล้วก็เป็นเหมือนกับ Battle Pass นะครับ ก็คือจะเป็น สอง หลักๆ นี้ก็คือ cosmetic บวกกับ Battle Pass นั่นเองนะครับ ซึ่งเอ่อซึ่ง Cosmetic เนี่ยก็จะมีการเหมือนกับชุด แล้วก็รวมถึงเมาส์ก็คือเป็นเหมือนกับพวกสัตว์ขี่นั่นเองนะ ก็อย่างที่เห็นกันนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะคาดคาดการณ์ได้ว่าอาจจะมีการเหมือนต้องซื้อเพื่อที่จะเล่นหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูนะครับ เพราะว่าทาง dev เขาก็ไม่ได้พูดกันแบบเหมือนกับเต็มๆว่ามันเป็น free to play หรือเปล่านะครับ แต่ระบบ monetization ที่ทาง dev เขาได้คุยกันในเบื้องต้นนะครับ ก็คือในเบื้องต้นก็คือจะเป็นการโฟกัสไปแค่ สอง จุดนี้ก็คือเป็น cosmetic แล้วก็ Battle Pass นั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยหลังจาก Playtest เนี่ยเราอาจจะได้เห็นข้อมูลที่เยอะกว่านี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มมานะครับ หลังจากที่เราได้ดูtrailer ไปนั่นเองนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็จะเห็นนะครับว่า Chrono Odyssey เนี่ยมันมันยังไม่โชว์ภาพนะครับ gameplay ที่เป็น Open World เลยนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนัดบอกไว้ก่อนเนาะว่าเราต้องรอดูที่ Closed Beta Test หรือ Play Test นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่นัดก็ได้ไปดูในเหมือนกับใน Reddit แล้วก็ในฟอรัมต่างๆของต่างประเทศนะครับเขาก็พูดมาอารมณ์ประมาณว่า Chrono Odyssey เนี่ยอาจจะเป็นคล้ายๆกับ Elden Ring Nightreign หรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นเกมแนวเหมือนกับ Co-op แล้วก็มีระบบเหมือนกับ เขาเรียกว่า Co-op Open World ทีหลัง ก็คือไม่ได้เป็น Open World แบบจริง ๆ นั่นเองนะครับ เพราะว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่า Chrono Odyssey เนี่ยถูกถูกทำมาโดยสตูดิโอใหม่นะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ภายใต้ Publisher ของ Kakao นั่นเองนะครับ อันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงภายหลังว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่เนี้ยก็คือเป็นข้อสังเกตไม่ว่าจะเป็น trailer ที่ผ่านมา เท่าที่เราได้เห็นนะครับ เราจะเห็นเหมือนกับเป็นเป็นเหมือนกับ in-game ที่เป็นต่อสู้กันแบบ co-op เป็นเหมือนกับปาร์ตี้เล็กๆนะครับ ยังไม่เห็นเป็นเหมือนกับเป็น Open World จริงๆ ว่ามันจะเป็นยังไง ยังไม่ได้เห็นภาพในเมืองเลยด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเกม aion ที่มันมีเหมือนกับภาพหลายๆ อย่าง แล้วก็เหมือนกับ leak ที่เปิดภาพพื้นที่ในเมืองแล้วก็พื้นที่ต่างๆ มาแล้วนั่นเองครับ อันนี้ต้องรอดูนะครับ อันนี้นัดนัดให้ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกัน แต่ วันที่ ยี่สิบ นี้นะครับ เราได้รู้กันแน่นอนนะครับว่าตัวเกมจะเป็นยังไง ในช่วงนี้นะครับ อาทิตย์ สอง อาทิตย์ที่จะถึงเนี้ยก่อนถึงวันที่ ยี่สิบ เนี่ย เราน่าจะได้เห็นข้อมูลหลาย ๆ อย่าง ข้อมูลเบิ่มๆ เกี่ยวกับ Chrono Odyssey ปล่อยมาเป็นระยะระยะแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับ MMORPG หรือต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Chrono Odyssey หรือแม้แต่ aion สอง ก็ตามนะครับ เพื่อนๆสามารถที่กด subscribe ให้นัดได้นะครับอ่ะวันนี้นัดก็มาเหมือนกับแนะนำแล้วก็มาเหมือนกับพูดอัปเดตให้เพื่อนๆฟังแค่นี้อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่นะครับ Store นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Steam นะครับ แล้วเพื่อนๆก็search คำว่า Chrono Odyssey นะครับ นี่เพื่อนๆคลิกเข้าไปตามที่นัดทำนะ แล้วเพื่อนๆก็ไปกด Request Access นะครับ แล้วเพื่อนๆก็รอได้เลยวันที่ สิบเก้า นี้เขาจะประกาศ แล้วเพื่อนๆสามารถที่จะ pre download ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า นั่นเองนะครับ นี่ตรงนี้พอนัดกดไปแล้วมันก็จะไม่มีนะครับอ่ะ รอดูเลยนะครับอ่ะมันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาจะรับจำนวนเท่าไหร่นะครับ แต่เพื่อนๆไปกดรอเลยนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะรับจำนวนเท่าไหร่อันเนี้ยก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันเกี่ยวกับการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับ เกี่ยวกับ Chrono Odyssey ยังไงวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม